ใส่ถุง
นี่คือได้เลยกินให้ให้งัวเลยพ่อ
ให้งัวให้งัวให้งัวเลยไปใส่ตู้เลย
พ่อจะไป เพราะว่าค่อยจะล้างถ้วย
อีแล้วไม่ให้กิน
ก็ไปล้างถ้วย
มือถืออยู่ไหนนะ
ของใคร
ห้องก็ดี
แล้วกันไปอย่างนี้มีเงินเนาะ
ทั้งเดี๋ยวยังไม่กิน
ที่นี่คือปกติ
แป๊บหนึ่งโอ้มือถือยาย
แปลมะเขือแปลมะเขือ
เอาจะวางนี่แหละ
ที่กระเป๋าคนนี้
เอาเอาเอามือถือมาหน่อย ลมมันแรงตัวนั้นน่ะ
มือถือไผ
กระเป๋าก็หิ้วลงมาเลยนะ
มือถือใครคะ
ไปตั้งไว้ในนี่ ไปไปไปได้ นี่
เลยนี่จักใส่ถุงนี่
เขา
บ่เห็น
เขามันอยู่
ย่าง ย่างย่างหายย่างไปก็ไปมันจะอ่อนเอวมาตัวเยอะไป
เยอะไปเยอะ
อากาศเย็นวันนี้เนี่ยมันลมแรง อากาศหนาวตอนเช้าแต่ว่าสายๆมามันจะร้อนแต่ลมแรงมากตอนนี้ <coughs> อยู่บ้านสวนลมแรง
แล้วก็มีอะไรทำตัวกิน
ออกออกออกนอกพื้นที่ไม่ได้ต้อง
ก็ทำไมกับคุณเลย
ตรงจุดอื่นนี่มันจะลมแรงมาก ขอบคุณนะคะสิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะที่เข้ามาแล้ว ก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังน้อม กินข้าวกับอย่างน้อ <coughs> กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับหยัง <laughs> ดูสวนหย่อมๆของเราก่อน ดูสวนหย่อม <laughs> สวนครัวหย่อม พืชผักสวนครัวหย่อมนะคะ ต้นพริก อันนี้ก็เรียกว่าพริกอะไรเนาะพริกดองหรือพริกอะไรวะลืมจำแล้ว ต้นพริกของเรา ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะคะตอนนี้ ลมมันแรงเลยพัดกล้องมือถือด้วย อันก็เลยทำให้ มองไม่มองเห็นไม่ค่อยชัด นั่งอยู่ในสวนดีกว่า อ่ามะเขือก็มีไม่เอาไปทาน มะเขือจนแก่แล้วไม่เอาไปทานกับป่น มะเขือมีทุกสีนะคะเอ้ย สีม่วง อันนี้สีขาว อันนั้นมะเขือเปราะนะคะ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้สีขาวนะคะ ตัวนั้นก็น่าจะมะเขือเปราะ แล้วก็มีต้นพริกนะคะ พริกเกลือมานะคะ ขอบคุณนะคะ สามสิบเจ็ดล้านดวงใจค่ะ นั่งสบายๆใต้ร่มเงานะคะ อุ๊ยอุ๊ยตาย ลมพัดแรง โอ้ยลมพัดแรงมาก ขอบคุณนะคะ สี่สิบสองล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะป้าแจ้ว มาให้กำลังใจแล้ว ลมพัดแรงค่ะ มันก็เลยทำให้ ภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ พอลมมันพัดแรงมันก็เลยทำให้ใบไม้มันไหว ขอบคุณหลายๆเด้อ สามสิบห้าล้านดวงใจจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจเด้อจ้า สามสาว รอกำลังใจดูเด้อจ้า สามสาวเป็นนายร้อยนะคะ อยากติดผู้พันจังเลย ยังไปไม่ได้ถึงไหน <laughs> อันนี้อยู่ที่สวนนะคะ อยู่ที่สวน อยู่ที่สวน สวนก็ปลูกไปนะคะ เราเอาดินมาถม แล้วก็ มันดินมันว่างก็ซื้อต้นมะเขือพริกมานะคะ พืชผักสวนครัวเราใช้ประจำอยู่แล้วก็เอามานะคะ ตรงนี้มีแต่ต้นผักหวานด้วยนะคะ ผักหวานนี่ต้นผักหวาน อยู่ใกล้กันนี่แหละ ผักหวานมีสิบสองต้นนะคะ ผักหวาน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องเด็ดใบมันออกนะคะ เรายังไม่มีเวลามาเด็ดใบมันออกเลยแล้ว ถ้าเราเด็ดใบแก่มันออกมันก็จะได้กินได้ตลอดปีนะคะ อืม อากาศร้อนมาก ดูมะเขือดีกว่า สีเขียว อืม ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบมาให้ ภาพจะเบลอเบลอเลย เพราะว่า ลมมันพัด อืม ขอบคุณเด้อสามสิบเก้าล้านดวงใจเข้ามากระแทะแวะทักกันได้เลยค่ะ มาให้กำลังใจกันนะคะ เด้อขอบคุณหลายๆนะคะ แค่แวะมาก็ดีใจแล้วนะคะ อยู่จักแป๊บคุยกันได้ได้นะคะ ทักกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะยี่สิบเก้าล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มาให้กำลังใจกันนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะ บ้านสวน อยู่บ้านสวนนะคะ บ้านสวน อันนี้ต้นมะเขือนะคะ มะเขือขาว มันมีพันธุ์ของมันอยู่ได้ อันนี้สีม่วง ตัวนี้สีม่วง ข้างหน้าก็เป็นต้นขนุน ต้นอะไรอีกนะ ต้นมะกรูด ปลูกไปทุกอย่างเลยค่ะ มะม่วงก็ออกแทงดอกแล้ว อืม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจ สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ สามสาวต้องการกำลังใจนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันเนาะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ อันนี้เพิ่งกินข้าวเที่ยงมาก็มาคุยกับพี่น้องไทเฮานะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อ ทักทายกันนะคะ จะได้รู้จักกันแล้วก็จะได้ไปตามช่องนะคะ ขอบคุณยายตู่ เอ่อ ป้าแจ๋วกับยายติ๋วนะคะ คือลมแรงขึ้นภาพออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องจับกล้องภาพต้องจับกล้องนิ่งๆ ขอบคุณนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะ กินข้าวเที่ยงกับอย่างน้อแต่ละคน มื้อนี้สามสาวกินส้มตำกับหมูย่างวันนี้ อาหารกินง่ายๆ กดไลค์หรือยังคะ สงสัยจะลืมนะนะ ลมแรงพัดปั๊บกับคลื่นมันก็จะหวั่นไหวมันก็จะทำให้ ภาพหายไป
มันต้องมานั่งตรงภาพนี่ตรงที่มันนิ่งๆนี่ แล้วมัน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 ไม่ชัด
มันภาพมันจะเบลอๆเพราะลมแรง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสิบห้า สิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่แวะมาทักทายกันนะคะ อันนี้อยู่บ้านสวนนะคะบรรยากาศบ้านสวนเด้อ อันนี้ก็ปลูกมะเขือนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวกินเองค่ะสบายสบาย พืชผักสวนครัวแล้วปลูกเองนะคะ มะเขือเฮาก็ปลูกเอง พริกก็ซื้อมาแล้วมีมีมักถั่วพอนี้จะให้ไปเบิ่งมักถั่วนะมันออกหรือยัง นี่ปลูกมาถั่วโอ้ยออกแล้วมักถั่วนี่ ใครติดตามคลิปสามสาวสี่เห็นนะคะ นี่ไงต้นถั่วนะคะ พอมันสูงสักหน่อยแล้วก็จะทำอันนั้นให้ทำอ่า เอาไม้ให้มันมาเลื้อยนะคะปักลงดินแล้วก็ให้ไม้มาเลื้อยนะคะทำห้างให้มันนะคะ นี่ออกเยอะแล้ว อันนี้จะเป็นถั่วพุ่มยาวนะคะถั่วพุ่มยาว ก็ปลูกใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะสบาย มีก็ จับมากินสบายนะคะ ดอกกระเจียวก็มีนะ มีครบหมดเลย เอาก็มีอาหารถ้าไม่กินผักกินหยังก็กินผักกินหญ้าเอาเอาใน สวนเจ้าของแล้วก็สบายนะคะ อ่าโชว์ดอกไม้ซะก่อน ชงโค สวยงามนะคะชงโค สวยมากดอกชงโค อืม ชงโคนะคะ ชงโค ก็ คงจะเลยเวลามาแล้วก็คงจะต้องได้ ขออนุญาตนะคะจะได้ไปทำงานนะคะ จะได้หยุดไลฟ์นะคะ จะได้ขออนุญาตหยุด สตรีมนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมากำลังใจนะคะขออภัยด้วยนะคะขออนุญาตหยุดนะคะ